ค่ะ เริ่มขึ้นงานแถวที่สามนะคะ ใช้เลื่อนห่วงนะคะ แถวที่สาม เลื่อนห่วงสองครั้งค่ะ ก็จะมาอยู่ตรงกลางพอดีเลย เสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่สี่ ถัก X นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มขึ้นตรงหลักเลยค่ะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง หลักที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ค่ะ เสร็จแล้วก็ X ลงไปที่ห่วงเลยนะคะ แล้วก็โซ่สี่ ถัก X ค่ะ กำลังจะขึ้นลายที่สองแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ลายที่หนึ่งจบตรงนี้ พันหัวเข็มแล้วขึ้นหลักนะคะ หลักแรก ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง หลักที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ค่ะ แล้ว X ลงที่ห่วงนะคะ ต่อไปก็โซ่สี่ ถัก X ค่ะ จะขึ้นลายที่สามแล้วนะคะ พันหัวเข็มแล้วก็ขึ้นหลักนะคะ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง หลักที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ X เลยค่ะ ไปต่อลายที่สี่นะคะ โซ่สี่ ถัก X แล้วก็พันหัวเข็มขึ้นลายที่สับปะรดเลยนะคะ ลูกที่สี่ หลักแรก ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ขึ้นหลักที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ X นะคะ โซ่สี่ค่ะ ถัก X แล้วก็หมุนมาที่ใต้วงแขนนะคะ ลายที่ห้านะคะ ที่ใต้วงแขน พันหัวเข็มแล้วก็ขึ้นหลักเลยค่ะ หลักที่หนึ่ง โซ่หนึ่ง แล้วก็ขึ้นหลักที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เสร็จแล้ว X ลงไปที่ห่วงนะคะ แล้วก็โซ่สี่ถัก X ค่ะ ไปที่ลายที่หกค่ะ ลายสุดท้ายแล้ว พันหัวเข็มขึ้นหลักที่สับปะรดนะคะ โซ่หนึ่งหลักที่สอง โซ่หนึ่งหลักที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เสร็จแล้วก็ X ลงไปที่จุดเริ่มต้นงานนะคะ จบแถวที่สามแล้วนะคะ เดี๋ยววางให้ดูก่อน เนี่ยค่ะ แขนเสื้อนะคะ จะได้แบบนี้ พอดีตัวเสื้อยังไม่ยาวก็เลยจะดูยากนิดนึงนะคะค่ะ เดี๋ยวมาต่อแถวที่สี่นะคะ ที่คลิปต่อไปนะคะ